มาพบกับรถรุ่นสปาร์นะคะ 1.9S ทั้งคู่เลยค่ะคันหนึ่งเป็นสีเงินโบฮีเมียนนะคะอีกคันหนึ่งเป็นสีขาวไซเดเลียนลองดูนะคะว่าคุณชอบสีไหน2รุ่นนี้แตกต่างกันตรงไหนบ้างเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะพาไปดูสีบอลเงินจัมก่อนค่ะสปาร์ 1.9DDis สีบอลเงินนะคะราคาตัวรถอยู่ที่579,000บาทค่ะ เครื่องเสียงแบบ1วินซีดีหน่งแผ่นค่ะเบาะนั่งนะคะเป็นแถวยาว60-40ค่ะกระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะคะกระจกมองข้างก็ปรับด้วยไฟฟ้าเช่นเดียวกันค่ะเรามาดูเครื่องยนต์กันค่ะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะเครื่อง1.9แรงม้านะคะที่3,600รอบต่อนาทีค่ะแรงสะใจทนทานเต็มที่แัดแล้วก็เงียบยิ่งขึ้นด้วยนะคะ รุ่นนี้เป็นล้อเหล็ก15นิ้วขนาดยาง2อย7 0 R ่5างจ้ากะด้านข้างก็จะมีขอเกี่ยวนะคะด้านละห้าจุดค่ะสำหรับสปาร์คสีขาวที่จอดอยู่ข้างกันนะคะราคาตัวรถอยู่ที่6 7 7 0 0ค่ะต่างกันเพราะว่าเป็นเกียร์ออโต้นั่นเองนะคะราคาระหว่างเกียร์ออโต้กับเกียร์ธรรมดาต่างกันอยู่3 5 0 0 0บาทค่ะ ชอบแบบไหนเลือกได้นะคะให้เหมาะกับการใช้งานเป็นพอค่ะสำหรับระบบความปลอดภัยครบคันมั่นใจทุกสถานการณ์เลยนะคะจัดเต็มเลยค่ะสำหรับเกียร์ออโต้ทุกรุ่นค่ะวิทยุเป็นแบบ2ดินซีดีหนึ่งแผ่นค่ะ เป็นแบบแยก2ที่นั่งค่ะนั่งสบายแม้ลุยงานหนักค่ะเกียร์ออโต้หสปีดค่ะพร้อมระบบเลฟโทนิกนะคะสามารถเชนเกียร์ได้แบบเกียร์ธรรมดาเลยค่ะ